หลบการเมืองร้อนๆ ไปตามดูสวนของลุงเส็งแอดนายูง ชื่อนะ สวนลุงเส็งแอดนายูง ที่นี่คือตำนาน ตำนานทุเรียนต้นแรกของอำเภอนายูงจังหวัดอุดร ปลูก ยี่สิบ ตอนนี้เหลืออยู่ สิบสอง ครับ ปลูกทิ้งๆขว้างๆเหลืออยู่ สิบสอง ต้น ปลูกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อายุ ยี่สิบสอง ปีแล้ว ปลูกตั้งใจเอาไว้กิน เหลือก็แจกจ่ายให้กับญาติพี่น้องคนรู้จัก แต่บังเอิญราคายางพารามันตกต่ำ กรีดยางหาเงินเลี้ยงชีพไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องปลิดหรือตัดเอาเจ้าทุเรียนนี่แหละครับ มาขายหน้าบ้านครับ ปรากฏว่าลูกค้าประทับใจ กลิ่นมันไม่ฉุนแรง มันหวาน มันกรอบ มันมัน แล้วมันก็นุ่มในครับ ฉีกเหมือนฉีกเนื้อไก่นะ ต้องเข้าคิวสั่งจองกันล่วงหน้าครับ ทำให้ชาวบ้านตอนนี้เนี่ยเริ่มทยอยปลูกทุเรียนกันที่นายูงกันแล้ว ตอนนี้มีอยู่ สองร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ครับ เกษตรกรอำเภอเอ่อขอโทษครับ เกษตรอำเภอ ก็หนุนให้สวนของลุงเส็งเนี่ย แอดนายูงเนี่ยเป็นสวนที่เป็นสวนปลอดภัยหรือว่า จี เอ พี ได้เรียบร้อย ลุงเส็งก็ได้มา สาม ปี จี เอ พี สาม ปี เกษตรอำเภอก็เป้าหมายเลยตั้งเป้าหมายว่าทุเรียนนายูงจะต้องเป็น จี เอ พี ทั้งหมด มันจะได้จริงไหม ตั้งเป้าไว้แล้วไปให้ถึงครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทีมงานข่าวของเรารวมทั้งผมด้วยก็ตัดสินใจไปที่สวนลุงเส็งแอดนายูง ที่บ้านธาตุโป่งทอง หมู่ห้า ตำบลโนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดร ไปพบกับลุงเส็งทองเง่า วัย หกสิบเอ็ด ปีฮะ เจ้าของสวนทุเรียนหมอนทอง แม้จะมีเพียง สิบสอง ต้น แต่มีอายุมากถึง ยี่สิบสอง ปีแล้ว และยังเป็นทุเรียนปลอดภัยหรือว่า จี เอ พี ที่ได้รับการดูแลอย่างปราณีตบรรจงฮะ ผลผลิตที่ออกมามีมูลค่าสูงขึ้นและก็เพิ่มขึ้น โดยทั้งหมดนะครับถูกขายที่หน้าสวน แล้วก็ขายแบบออนไลน์ ปีนี้ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ ผมไป แปด ปีก่อนนี่ ห้าสิบหกสิบ บาทนะ อันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลย ลุงเส็งทองเง่าครับ เจ้าของสวนทุเรียน ที่ผมบอกว่าเป็น House Brand นะนะทำนำทีมงานชมสวนตำนานทุเรียนต้นแรกนายูง ซึ่งอยู่บนเนินเขาครับ เนินเขาหลังบ้านต้องเป็นอย่างนี้นะ พื้นที่เนี่ยมีเพียงราวไร่เศษที่ต้องทำทางเดินขึ้นไป บนยอดเนินเป็นที่ราบ มีต้นทุเรียนมีต้นเงาะ ปลูกเว้นระยะห่างราวต้นละ สิบ เมตร กระจายอยู่เต็มพื้นที่ โดยมีหลายต้นครับ ยังโชว์ผลผลิตนะ แต่ผลผลิตทั้งหมดที่อยู่บนต้นเนี่ยถูกตีตราจองไว้หมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วนะ สำหรับ ที่เหลืออยู่ก็คือชุดสุดท้าย ทุเรียนชุดสุดท้ายของปีนี้แล้ว โดยจะ โดยจะชิมจะต้องรอไปถึงปีหน้าครับ งานนี้ก็สองโลกว่าๆขึ้นไปเกือบสามโลบางอันก็สามโลกว่าแล้วนะ ลุงเส็งเล่าบอกว่า พื้นที่อำเภอนายูงครับมีสภาพเป็นภูเขาสูง ดินมีความอุดมสมบูรณ์ สภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยดีเหลือเกิน ชาวบ้านเข้ามาทำกินกัน โดยเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนลุงเส็งได้มาปลูกยางพารา ระหว่างรอจะกรีดยางพาราลุงเส็งก็เดินทางไปทำงานที่ระยอง วันจันทร์กับวันศุกร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทำงานขับรถในนิคมอุตสาหกรรม พอวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปช่วยเพื่อนทำสวนผลไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนทุเรียน สวนพ่อมาครับสวนพ่อมาจึงสั่งสมประสบการณ์ความรู้ต่างๆ สี่ ปีเต็มๆ ซึ่งปัจจุบันครับสวนผลไม้ของพ่อมาเนี่ยเป็นสวนผลไม้ที่ผลิตเพื่อการส่งออกมีชื่อเสียงมากครับ ท่านดูฮะ มันน่าประทับใจแค่ไหนเนาะ ยี่สิบสอง ปีก่อนครับ นะ มีการนำกล้ามาจากจังหวัดระยองครับ มาปลูกที่อำเภอนายูง ตอนนั้นปลูกไปมี ยี่สิบ ต้นครับ แต่การปลูกเนี่ยปลูกแบบทั่วไปไม่ค่อยดูแล ก็ปลูกเสร็จก็ไปทำงานนะเนาะอย่างว่าเมื่อกลับมากรีดยางครับ เมื่อกลับมากรีดยางขายยางราคาดีก็เลยลืมต้นทุเรียนลืมผลไม้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติมีลูกก็ไม่ได้ขายครับแบ่งให้ญาติพี่น้องแบ่งให้เพื่อนบ้านจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ราคายางพาราตกต่ำจึงลองตัดทุเรียนออกมาขายหน้าบ้านปีแรกนี่ขายกิโลกรัมละห้าสิบบาทครับ ปีแรกได้เงิน หนึ่งแสน บาทครับ จึงกลับมาตั้งใจปลูกดูแลไปศึกษาเพิ่มเติมที่สวนเดิมนั่นแหละครับ ทำให้มีผลผลิตแต่ละปีอยู่ที่ สองจุดห้า ตันถึง สามจุดห้า ตันแล้วแต่ละปีแต่ว่าตั้งแต่ มีโควิดนี่แหละครับ ก็มีการขายทางออนไลน์ไปด้วยแต่ก่อนขายหน้าบ้านตอนนี้ขายออนไลน์มีพ่อค้ามาเหมาสวนนะแต่ไม่ขายนะเพราะว่าเรามีลูกค้าขาประจำก็เขาสั่งแล้วนะครับรับปากเขาไว้แล้วก็กลัวจะเสียคำพูดเขาไม่ได้จองได้เงินนะแต่บอกเอาไว้ว่าปีหน้าเหลือไว้ให้หน่อยประมาณนี้แหละครับลุงเส่งเล่าต่อ บอกว่าทุเรียนที่นายูงเนี่ยมีคุณภาพดีรสชาติเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นหรอก คงจากสภาพดินและก็ภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและป่าสลับไปมามีสภาพแวดล้อมที่ดีพอเขาเห็นว่าเราปลูกทุเรียนได้ก็มีชาวบ้านเริ่มปลูกด้วยกันคิดจะปลูกเพิ่มแต่เกินกำลังของเราครับลุงเสงบอกทำไม่ไหวจึงมาสนใจการเพิ่มคุณภาพ ให้เป็นทุเรียนปลอดภัยก็คือ จี เอ พี ทำมานะครับเป็น จี เอ พี ตั้งแต่ หกสี่ หกห้า แล้วก็ หกหก ทุเรียนทุกลูกตัดขายเนี่ยจะต้องแก่จัดนะครับอายุต้องมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สำหรับปีนี้ช่วงออกดอกอากาศร้อนจัดทุเรียนจับลูกน้อยและมาเจอพายุตอนช่วงต้นฤดูฝนผลผลิตปีนี้จึงได้ไม่ถึงสองตันครับ จัดการให้เลย อยากให้เห็นเนื้อ อยากให้จับจริงๆกรอบจริงๆครับ ดูให้จบดีกว่าภาพนี้ แล้วก็อย่าน้ำลายไหลนะ ดูครับ ถ้าเกิดเคาะจะดังเสียงป๊อกๆเลยนะ นี่ลูกที่สองอ้าวว่ากัน ลุงเส็งเล่าต่อครับ ลุงเส็งเล่าต่อบอกว่าเราแบ่งต้นทุเรียนทั้งหมดเป็นสี่กลุ่มครับ กลุ่มละสามต้น เพื่อทำรุ่นทุเรียนเป็นสี่รุ่น ให้แต่ละรุ่นเนี่ยมีลูกสุกไม่พร้อมกัน ด้วยการกำหนดให้น้ำตั้งแต่ก่อนออกดอก ขณะออกดอก ตอนออกลูกเล็กๆ ตอนออกลูกเป็นหนุ่มเป็นสาว และตอนลูกจะแก่ ซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยทุเรียนต้องการน้ำไม่เท่ากัน ทำให้ช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา สวนลุงเส็งแอดนายูง ค่อยๆพิจารณาทุเรียนทีละลูกทีละลูก ทยอยเก็บออกมาขาย สัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้แล้ว คงต้องรอสั่งจองกันสัปดาห์ต่อไปก็แล้วกันนะครับ ท่านดูอะ ก็ถ้าหากขายหมดเต็มที่สามตันห้าก็ตกประมาณสักหกแสนนี่แหละครับสิบสองต้น ทางด้านคุณกาญจนาวิเทศครับ ท่านเกษตรอำเภอนายูงนะท่านบอกว่านายูงสามารถปลูกผลไม้ได้ดีมาก เงาะลองกองลำไยมังคุดทุเรียนสร้างรายได้มากกว่าพืชเดิม จึงมีคนสนใจปลูกมากขึ้น แต่เป็นแปลงไม่ใหญ่นะ หรือเป็นแปลงแบบผสมผสาน ส่วนแปลงขนาดใหญ่ตอนนี้มีมากกว่าสิบไร่เนี่ยเริ่มลงทุนกันแล้วบ้างแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งลงทุนที่ทุเรียน กระจายอยู่ในพื้นที่สี่ตำบลครับ ตำบลนายูง ตำบลบ้านก้อง ตำบลนาแค ตำบลโนนทอง รวมแล้ว หกสิบห้า ราย จำนวน สองร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ครับ ทุเรียนที่นายูงครับ ทางด้านท่านเกษตรอำเภอท่านบอกว่ามีคุณภาพเท่า หรืออาจจะดีกว่า ทุเรียนจากแหล่งปลูกที่มีชื่อเสียงอื่นด้วยซ้ำไป ที่นายูงมีเอกลักษณ์เด่นเฉพาะตัว กลิ่นไม่ฉุนแรง หวานมันกรอบนุ่มในด้วยนะกรอบนอกนุ่มในทำให้มีลูกค้าขาประจำเนี่ยสั่งจากสวนครับ ขณะที่นายูงเองก็มีชาวสวนที่มีองค์ความรู้ ไม่ใช่มีแค่ลุงเสงนะ คนอื่นก็มีมีองค์ความรู้มีประสบการณ์มานาน สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเพื่อนเกษตรกรรายอื่นได้ ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกร สนับสนุนครับเกษตรเกษตรอำเภอเองเนี่ยสนับสนุน ให้สวนผลไม้แต่ละสวนเป็นสวนผลไม้แบบ จี เอ พี หรือเป็นสวนผลไม้ปลอดภัย ซึ่งสวนลุงเสงเองและอีกหลายสวนก็เป็นสวนปลอดภัยได้รับใบรับรองเช่นเดียวกัน โดยมีเป้าหมาย เป้าหมายก็คือทุเรียนนายูงจะเป็นทุเรียน จี เอ พี ทั้งหมดครับ ปีนี้ สองร้อยเก้า สิบสี่ ไร่แล้ว มีผลผลิตแน่นอนปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง ไร่ ท่านลองนึกนะหนึ่งไร่เนี่ยได้สามตันห้าหาก สองร้อยยี่สิบสอง ไร่ทำประสบความสำเร็จจะได้สักเท่าไหร่ แล้วปีหน้าเนี่ย จะได้กินทุเรียนลุงเส็งหรือเปล่า ต้องรอลุ้นกัน เราพักกันครู่หนึ่งครับ